บางคนจะสอบก็คือเริ่มอ่านหนังสือไปเลย โดยที่ไม่มีการวางระบบ มันทำให้เกิด การไม่มีการวางแผนที่ดีอ่ะพูดง่ายๆอ่ะการที่เราจะไปถึงเป้าหมายอ่ะทุกสิ่งอย่างเลยนะทุกคนไม่การที่เราจะไปถึงเป้าหมายอ่ะโดยเฉพาะการทำงานทุกอย่างเล็กๆน้อยๆอ่ะอย่างเช่นเราจะไป ทำธุระที่ธนาคารอย่างเงี้ยเราก็ต้องวางแผนการเดินทางแล้วนี่คือแค่เรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันเรายังต้องใช้การวางแผนเลยถูกไหม รถติดไหมวันนี้วันอะไรเขาหยุดไหมเราจะไปทางไหนดีที่มันใกล้หรือว่าไปทางไหนดี ที่มันเป็นทางผ่านในธุระอื่นๆได้ด้วยและไปเวลาไหนดีเพราะว่าเรามีธุระอื่นๆอีกอย่างเงี้ยคือแค่เรื่องง่ายๆคุณยังต้องวางแผนเลยถูกไหม ทางดังนั้นอ่ะถ้าเป็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการอ่านหนังสือสอบที่มันจะเป็นอนาคตของคุณเองเนี่ยคุณก็ต้องมีการวางแผนก่อนไม่ใช่อยู่ดีไปจับหนังสืออะไรก็ได้แล้วก็มาอ่านหรือคุณไปได้ข้อมูลจากแหล่งติวมาแล้วคุณก็อ่านแบบอ่านเลยอย่างเงี้ยไม่มีการวางแผนที่ดีอ่ะมันก็ได้ไม่ได้เป็นการวางเป้าหมายหรือทิศทางที่มันเหมาะสมอ่ะแล้วเมื่อทิศทางคุณมันไม่ชัดเจนอ่ะมันก็ไม่สู่เป้าหมายของคุณนะคุณเคยเห็นไหมคะคนที่เข้าติวอ่ะ คือมีที่ไหนฉันไปติวทุกที่เลยอ่ะ แต่กับการติวอ่ะไม่เคยได้อะไรกลับมาเลยหรือว่าสอบไม่เคยได้เลยหรือว่าสอบได้แต่ไม่เคยมีชื่อแล้วก็บางทีแบบสอบแล้วมีชื่อแต่ก็ไม่เคยเรียกถึงอ่ะถามว่าเนี่ย คือไม่ใช่ว่าทุกคนไปติวแล้วจะสอบได้อ่ะถูกไหมทุกคน หรือบางคนเนี่ยไปติวหลายที่แต่ก็ไม่เคยได้บรรจุเลยสักครั้งเพราะอะไรเพราะคุณติดปัญหาตรงไหนคุณอาจจะไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวแต่ก็ไม่แก้และก็ไม่มีการวางแผนที่ดีในอนาคตอย่างเงี้ยว่าปีนี้ฉันสอบไม่ได้ฉันไม่มีชื่อทั้งที่ฉันไปติวตั้งหลายที่หรือฉันอ่านหนังสือตั้งเยอะแยะเลยอ่ะทำไมฉันถึงสอบไม่ติดทำไมฉันถึงสอบแล้วไม่มีชื่อแล้วทำไมฉันถึงสอบมีชื่อแล้วไปอยู่ตั้งไกลอย่างเงี้ย เคยสงสัยไหมคะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทำอะไรสักอย่างมันก็ต้องมีการวางแผนที่ดีอ่ะถ้าเราวางแผนดีแล้วก็รัดกุมเมื่อเราวางแผนดีเนาะมันก็จะไปตามจุดอะตามจุดไปเรื่อยๆจาก1ไป2ไป3ไป4มันไปเป็น step อะแล้วมันก็จะง่ายด้วยนะเพราะว่าเราเริ่มจากง่ายไปยากไงเหมือนกับการนับเหมือนกับการขึ้นบันไดอะ ถ้าเราขึ้นบันไดใช่ไหมก้าวแรกขั้นแรกอะอาจจะยากเมื่อเราเป็นเด็กๆใช่ไหมคะบันไดก้าวแรกที่เราจะขึ้นไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียวเพราะอาจจะยังไม่มีทักษะหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เมื่อไหร่ที่เราก้าวบันไดขึ้นไปก้าวแรกได้แล้วเนี่ยก้าวต่อไปมันก็ไม่ยากแต่ก้าวที่ยากที่สุดคือก้าวแรกก็เหมือนกับการที่คุณจะต้องมีทิศทางให้มันชัดเจนแล้วก้าวอย่างเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเป็นระบบ เพราะไม่อย่างนั้นแม้ว่าคุณจะไปติวเยอะแค่ไหน แม้ว่าคุณจะอ่านหนังสือเยอะแค่ไหน หรือมีประสบการณ์การสอบมากแค่ไหน ก็ไม่ทำให้คุณได้บรรจุหรือเข้าทำงานตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้